อ้าว action
เอ่อรายงานจากแหล่งข่าวแม่สายนะคะ วันนี้แม่สายเป็นวันที่น่ากลัวที่สุด มันมีแผ่นดินไหวขึ้นมา ความแรงก็คือ หกจุดหนึ่ง มิเตอร์นะคะ
หกจุดเจ็ด
เออ หกจุดเจ็ด ค่ะขอโทษ
เอ ออ่ะเก็บบรรยากาศ
แล้วเก็บเราจะเก็บบรรยากาศของแม่สาย
ตอนแรกคิดว่าเราเป็นนักนักข่าว
อ่า
ผมไม่ได้เตรียมตัวมา สภาพนี้แหละ บังเอิญว่า ข่าวร้อนมันต้องร้อนจริงๆมันต้อง
ใช่ค่ะ แม้แต่จะกางเกงในเสื้อในก็จะออกมารายงานข่าวให้ทุกคนได้ท้ราบนะคะ
โอ โอ้โห
เพราะว่าอยากให้คนแม่สายนี้ได้รู้ว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงมั่ง
ใช่ใช่
แผ่นดินไหวเกิดที่ฝั่งพม่าห่างจากเชียงรายห้าสิบกิโลเมตร
ใช่ ใช่
อุ้ยเกือบชนป้ายมาไม่ได้มอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่าคนขับรถเราไม่ได้มองข้างหน้า นี่ครับ
ตอนนี้นักท่องเที่ยวหรือว่าคนแม่สายก็จะออกมานอนข้างๆกันหมดเลยนะคะ
ข้างอะไรครับอะไร
ถ้าแผ่นดินไหวถ้าแผ่นดินไหวมันจะเกิด
ไม่ไม่ลงไม่ลงบนเตียงแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ลงบนเตียงก็หอบลงข้างล่างเลยค่ะวันนี้น่ะ
ตรงไหมวะ